บ่คืนนี้เห็นบ่ลงดาปกคอยเห็นบ่ หน้าคล้าวเหมือนผีกองกอยแล้ว อย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์สดข่อยเด้อ อย่าลืมสั่งซื้อสินค้าให้ข่อยเด้อ สลาบิดีพีตีพลาอุปสาบัดดี คลิปของคือสลาบิดีพีเด้อ มาลงสายตราบิทพาลุทิสเดลอร์ของพี่อ้อมบรายมากมื้อนี้ครับผม ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลี้ยงครับ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณพี่ ARNUU 689 กันนะครับ ที่ส่งติ๊กเกอร์หัวใจกันลงมานะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ช่องโจ้สายเลี้ยงนะครับ ดันๆ 1,000 ไลค์กันนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณเอมินาราทุกท่านทุกคนครับผม ขอบคุณพี่ ARNUU 689 นะครับผม ที่ส่งติ๊กเกอร์หัวใจกันลงมานะครับ ที่เข้ามาซื้อเหรียญที่ซื้อติ๊กเกอร์ให้ช่องโจ้สายเลี้ยงนะครับผม ดันๆ 1,000 ไลค์กันด้วยนะครับผม อย่าลืมสั่งซื้อเป็นสินค้ากันด้วยนะครับผม สลาบิดีพีกระสายคลาฟ้าลายโจรตีพลาอุปสาบัดดี คลิปของคือสลาบิดีพีนะครับ บาลุงสายตราเบญจพรรณ ลุติสนะครับของพี่อ้อมรายมากเหมือนกันครับผม ขอบคุณที่ส่งติ๊กเกอร์หัวใจกันลงมานะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ช่องโจ้สายเลี้ยงนำเด้อ เห็นบ่คืนนี้ข่อยหน้าขาวเหมือนผีกองกอยแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ข่อยเด้อ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ข่อยนำเด้อ มาให้กำลังใจช่องโจ้สายเลี้ยงด้วยเด้อ เห็นบ่คืนนี้ข่อยหน้าขาวเหมือนผีกองกอยแล้ว อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ข่อยเด้อนำเด้อ ดันๆ 1,000 ไลค์กันด้วยนะครับเด้อ อย่าลืมสั่งซื้อเป็นสินค้าให้โจ้สายเลี้ยงด้วยเด้อ สลาบิดีพีกระสายคลาฟ้าลายโจรตีพลาอุปสาบัดดี คลิปของคือสลาบิดีพีนะครับผม ขอบคุณที่ส่งติ๊กเกอร์หัวใจกันลงมานะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ช่องโจ้สายเลี้ยงนะครับ ดันๆ 1,000 ไลค์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณพี่ ARNUU นะครับ ขอบคุณเอมินาลาทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลี้ยงครับ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ช่องโจ้สายเลี้ยงนะครับ ดันๆ 1,000 ไลค์กันนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้โจ้สายเลี้ยงด้วยครับ อย่าลืมสั่งซื้อเป็นสินค้ากันด้วยนะครับผม สลาบิดีพีทกระสายคลาฟ้าลายโจรตีพลาอุปสาบาดี คลิปของคือสลาบิดีพีทนะครับผม บำรุงสายตราผลิตภัณฑ์โรตีสเน็คของพี่อ้อมบายมากมีนะครับผม ขอบคุณพี่ต้นข้าวนะครับผมที่ส่งติ๊กเกอร์หัวใจกันรัวๆ มานะครับผม อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ช่องโจ้สายเลี้ยงนะครับ ดันๆ 1,000 ไลค์กันด้วยนะครับผม อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ช่องโจ้สายเลี้ยงนะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ช่องโจ้สายเลี้ยงนะครับ ขอบคุณพี่ ARNU นะครับผม คุณเอมิเนล่าทุกท่านครับผม คืนนี้ใส่ถุงมือคุณหมอไลฟ์สดให้ดูด้วยครับ สลาบิดี้พีท กษาคลาฟ้าลายโจรตีพลาอุปสาบัดดีชมคงคือสลาบิดีพีท มาลุงซ้ายจลาปิจพาลุทิเสนคลาของพี่อ้อมบายมากมือคือปิจพาลุทิเสนครับผม ของพี่อ้อมบายมากมือนี่ครับ มาลุงสายจลาปิจพาลุทิเสนคลาของพี่อ้อมบายมือนี่ครับ ขอบคุณพี่ ARNU นะครับขอบคุณเอมินาล่าด้วยขนมครับผมอย่าลืม ซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์คันซันโจสายเลยนะครับอย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังกันด้วยนะครับอย่าลืมสั่งซื้อเบสินค้ากันด้วยนะครับ สลาบิดีพีท กระสายคลาฟ้าลายโจรตีพลาอุปสาบัดดีก็คือสลาบิดีพีน มาลุงสายจลาปิจพาลุทิสนกระของพี่อ้อมไม้ม่วงครับผม ขอบคุณพี่ ARNU นะครับขอบคุณคุณแม่กันด้วยครับที่สติ๊กเกอร์คุณหัวใจกันเลยรวมมานะครับอย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ซันโจสายดีนะครับดันดันดื่มกันอะไรกันด้วยนะครับ ซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ซันโจสายเลยนะครับดันดันดื่มกัน